สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็มีรถไปรษณีย์มาส่งอะไรให้ลุงพลสองกล่องบอก
มีอยู่กล่อง
สองกล่องหรือสามกล่อง
ค่ะ
สองกล่องนะคะ ลุงพลก็กำลังเซ็นอยู่ค่ะ
สามกล่องทั้งหมดสาม
ลุงพลกำลังเซ็นอยู่ ต้องไปเดินใกล้ๆกันนะคะ เห็นไหมคะ เดินใกล้ๆก่อน ยกไปแล้วนะคะ ลุงพลยกเข้าบ้านแล้วค่ะ กี่กล่องเนาะ โอ้ สามกล่องนะคะ สามกล่องค่ะ ไม่รู้อะไรนะคะ สามกล่อง สามกล่องค่ะ ครับ โอ้โห ทั้งสะพายแล้วก็ทั้งถ่ายคลิป อะไร ไทยบ้านนอกจะขยันปานนี้เนาะ เห็นไหมคะนี่
เออเราก็ลืมวางเนาะเราก็แบกเสืออยู่ลืมวางอันนี้ก็ได้โอ้ย
สะพายเลยนะคะ เออ คนอะไรไม่หนักเลย
ลืมวางเก้าอี้โอ้ลืมวาง
เออ
ของ
ก็ของที่เขา
ลุงพลรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุ้ยสี่กล่องนะคะ ไม่ใช่สามกล่องนะคะ
ในบ้าน
สี่กล่องค่ะ
ไอ้นี่
สี่กล่องค่ะ
ของ บ้าน
สี่กล่องนะคะ โอ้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  <laughs> โอ้ยคุณพ่อไม่ให้ออกเลยนะครับ คุณพ่อว่าไม่ต้องออกครับ
คุณเดือนสวัสดีค่ะแอดมนากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณครับคุณสมจิตสวัสดีค่ะแอดนะครับ
ลำอันนี้กับน้องปาล์มกับ
คุณระดาขาวรอสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับ
ลำไยโอ้ยลำไย ตรงน้ำใจ
ส่งสัญญาณ
โอ้ ซื้อลำไยแป๊บหนึ่งลำไยก็มา เนาะ
จะส่งให้ลุงพล
เช็คก่อนนะ อ๋ออันนี้ของชิด
ของชิด ชิดไปไหนล่ะแต่ชิดอยู่
ทำอะไรกัน
ก็
ครับพี่วิรัตครับก็ตอนนี้ ลุงกำลังจะติดตั้งสปอตไลท์ไว้ยามเย็น
ไม่ยากคิดว่าเขาย้ายมาอยู่นี่แล้วเขายังไม่มาบอก
นะ ไปปลดมาจากนั้นแหละ
ยังบ้านเขายังไม่เสร็จ
นะ
อ๋อบ้านเขายังไม่เสร็จ
แล้วไปติดตั้งที่
เสร็จซะก่อนนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ซะก่อน
914ไลค์ขอบพระคุณครับ
โอ้โห ค่าส่ง200ค่าลำไย
ตอนนี้ลุงกำลังติดตั้ง
ลำไยนี่เหรอมาซื้อ
ลำไยกี่บาทคะส่ง 200
ฮ่า
ส่งเงินให้สิกินที่โน่นนี่ไงโอ้ย
ที่จะ พับภาพนะครับ
มาซื้อกินป้าคำใส
ซื้อของป้าคำใสดีกว่าเนาะ
เนาะแซ่บคือกัน
ของป้าคำใสนี่โอ้ยห้ามัดนี่โอ้ย
จากเชียงใหม่
150 เอง
ฝากนะครับสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยแก้ขัดยอกปวด
อ๋อ อ้าว
เมื่อกี้
เมื่อยจ้า
นี่นะคะ
บอกไม่ขายไม่ขาย
แก้ขัดยอกปวดเมื่อย
ก็เอา
สเปรย์สมุนไพรมานา
จ้าขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว เอาพวงเอาสักพวงหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเอามาใหม่
วันนี้ย่ารำให้ใครนะย่า
<laughs>
ลำกับเสือ
รำกับเสือรำให้ใคร
ค่ะเดี๋ยวหากล่องใหญ่ๆ
มีงานของเสือ
อ๋อเป็นงานของเสือ
เสือ จ้าให้ย่ากับน้องปามาลำด้วย
อร่อยมาก เจ้านี้อร่อยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมีอีกท่านหนึ่ง
อ๋อโอเคงานผ่านเสือผ่านพี่เสือ
ผ่านเสือ
นะคะส่งไปถึง
เสือพาไปผ่าน
เดี๋ยวยังไง
ผ่านพี่เสือ
เสือพาไป
ก็เดี๋ยวให้
พาไป
ผ่านเสือ
ผ่านเสือ
คุณคนนั้นนะคะ
ยาสีก็เตรียมลำนะครับ
ให้ชิมให้ดูนะคะ ว่าต้นนี้อร่อยแค่ไหนนะคะ
เตรียมลำยามเย็น
โอ้ไอ้นี้ก็มารอพี่นะ
ใสนะถ้าใครอยากได้สั่งเลยนะ
แม่หอม
แต่ว่าเสียค่าส่งเองนะ
นี่ เขามารอพี่เขา
ก็อยาก
อยากเล่นไง <laughs>
น่าเขาอยากเล่นด้วยกัน เขาอยากเล่นด้วยกัน ขอให้อย่าให้หลุดนะแม่กี้บอกอย่าให้หลุด
เออ <laughs> หลุดออกมาได้แล้วได้เรื่องเลย
อย่าให้หลุด หลุดออกมาวิ่งเลย
โอ
ดี้นะ
ยลูกเอ๋ยอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ดีนะที่นอนหนูมี
ถึงสะอาดนะครับ เจ้าอยู่ในนี้แหละลูก แม็กเอ้ยอยู่ในนี้แหละครับ นะครับ ไม่ต้องออกไปหรอก ไม่ต้องออกลูกไม่ต้องออก
เห็นแล้วนะคะนี่เราก็มองเห็นอยู่ตรงนี้
ก็คือลุงพล
เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะเราก็อยู่ตรงมุมนี้นะคะคุณ
ก็ ลุงพลจะติด
ไทย
อะไรนะสปอตไลท์
สวัสดีนะคะ
สวัสดีนะคะ เพราะมันมืดตรงนั้นอ่ะกลางคืน
เนาะ
มันมืดลุงก็เลย
ลุงก็เลยจะติดซะเลย ติดให้มันสว่างโล่เลย นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คุณที่มานะคะ
ลำไยค่ะ
9 ไลค์แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ลุงก็จะติดสปอตไลท์นะคะ
ไฟพลังแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ
จะได้สว่างเลยค่ะ
ลุงพลติดสปอตไลท์นะคะ ติดสปอตไลท์ให้มองเห็น
ลุงพลติดสปอตไลท์ค่ะ
เสียงพ่อปู่
เพราะว่ามันมืดตรงนั้น เวลากลางคืนมืด ถ้าออกมาแล้วเข้าไม่ได้มันไม่เข้านะ
สปอตไลท์จะได้แสงสว่างนะคะ
ติดสปอตไลท์ค่ะติดสปอตไลท์นะคะนั่นนะคะนี่
ความจริงตรงที่รำก็มีสปอตไลท์พอดีจะได้มีแสงสว่างเนาะเวลารำกันตอนเย็นๆนะคะ
ตรงนี้ละลูกตรงนี้ได้เก้าอี้ตรงนี้ละลูก
ขอบคุณ10ไลค์นะคะ
เวลาไปสวดมนต์ก็จะได้สว่างจ้าเลย
ค่ะ ติดกับพี่ออสนะคะลุงติดกับพี่ออสนะคะ อยู่คนละฝั่งนะคะเพราะว่ามันกำแพงสูง
สวัสดีค่ะ ต๋อมเหรอ ต๋อมหรือต่อย ต๋อม ต๋อม ต่อย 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 ต่อย
ขึ้นเลย
อ่ะ ถึงข้างบนนะคะ เดี๋ยว
จ้ะ
ลุงพลนะคะ
เอาไทยบ้านนอกเห็นแต่หัวริบหรี่อยู่ ไทยบ้านนอกเห็นหัวริบหรี่นะคะ คนเตี้ย
มีสปอตไลท์ค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียว
ส่องมองเห็นเศียรพ่อปู่เลยนะคะ
จ้ะ แล้วก็ภูหลวงค่ะ
สวัสดีนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณ 11 ไลค์ ดันดันดันค่ะ
FC ลุงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าต่อยนะคะ <laughs> อยู่คนเดียวไม่ต้องติด
ป้าก็เหมือนกันนะ ติดไปนานๆ ก็เวียน มีไอแล้วก็อ้วกจะออกเลย
ไฟบ่ลุง ติดไฟส่องสว่าง โอ้โห กล้วยหอมทองบ้านลุงน่ะสวยมากมากเลยเด้อ เพราะว่าลุงจะได้มานั่งสมาธิสวดมนต์อยู่ตรงหน้าองค์ปู่ ก็เลยมาติดไฟไว้จะได้แสงสว่างนะคะ
ใช่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย